อายุความฟ้องร้องถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะฮะที่ประชาชนเราควรที่จะต้องรู้ โดยเฉพาะอายุความฟ้องร้องในส่วนของทางแพ่งนะฮะการที่เรานำคดีไปสู่ศาลเมื่อพ้นกำหนดระยะเวลาแล้ว ถือว่าคดีคุณพังอย่างเดียวเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับ ในช่วงรู้ข่าวทันกฎหมายกับทนายอานนท์และทนายเลิศ ก็อย่างที่ว่านะฮะเกี่ยวกับเรื่องอายุความวันนี้เราควรที่จะมาศึกษาเกี่ยวกับอายุที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันเรานะฮะในการซื้อขายสินค้าก็ดีเช่าบ้านเช่าทรัพย์ ซื้อรถซื้อลา หรือแม้กระทั่งว่าจ้างทำสินค้าก่อสร้างบ้านเหล่านี้ล้วนเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันเรา การที่เราไม่รู้เรื่องเลยว่ากรณีว่ามีการผิดสัญญาจะฟ้องเรียกเงินจะฟ้องเรียกค่าสินค้าฟ้องเรียกค่าเช่าเช่าซื้อบัตรเครดิตเหล่านี้ ถ้าเกิดเราไม่มีความรู้เรื่องนี้ หลังจากมีการผิดสัญญานำคดีไปสู่ศาลก็จะถือว่าเกิดความเสียหายใหญ่หลวงเลยนั่นคือมันล่วงเลยกำหนดเวลาที่คุณจะนำเรื่องไปสู่ศาลแล้ว ในเรื่องนี้ผมจึงคัดคดีแพ่งที่สำคัญ ที่ประชาชนเราควรที่จะต้องรู้ในชีวิตประจำวันนะฮะเพื่อที่จะไม่เสียเปรียบคนอื่นนะครับเกี่ยวกับคดีทางแพ่งที่สำคัญที่ผมคิดว่าชาวบ้านสัมผัสเยอะนะครับในเรื่องแรกคือเรื่องซื้อขาย การซื้อขายเกิดขึ้นมาแต่โบราณนะฮะซื้อมาขายไปซื้อขายสินค้าซื้อมะม่วงซื้อข้าวโพดซื้อมันสำปะหลัง ปัจจุบันก็กลายเป็นซื้ออิฐซื้อปูนซื้อวัสดุก่อสร้างตะปูลวด นะฮะมีการซื้อแล้วก็มีการจ่ายค่าสินค้ากันเกี่ยวกับเรื่องการซื้อขายกฎหมายกำหนดไว้ยังไงครับป๋าอายุความ
อายุความครับตามกฎหมายแพ่งนะครับ
ครับ
มาตราหนึ่งเก้าสามเอ้ยหนึ่งเก้าสามทับสามสี่
ครับ
อ่า อายุความ สองปีครับ
บริษัทห้างร้านฟ้องเรียกค่าสินค้าที่ได้ส่งมอบนะฮะกฎหมายกำหนดอายุความสองปีในกรณีว่าขายของแล้วคุณไม่ไปทวงค่าสินค้า
ครับ
ใช่ไหมฮะสองปีคุณไม่มีสิทธิ์ไปฟ้องร้องเลยไม่มีสิทธิ์ไปทวงเขาเลยนะฮะแต่กรณีว่ามีการมาจ่ายบางส่วนเขาจะเรียกว่าอายุความสะดุดหยุดลงใช่ไหมป๋า
ครับ
สองปีก็จะขยับขึ้นไปอีกเป็นล็อกละสองปี แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่มีการจ่ายค่าสินค้าเลยคุณไปฟ้องเรียกเกินสองปี
ครับ
นะฮะถือว่าขาดอายุความในการฟ้องร้องจะฟ้องร้องไม่ได้ฟ้องไปก็แพ้นะฮะ นอกจากนี้ในส่วนของคดีแพ่งที่สำคัญนะฮะอายุความที่ชาวบ้านเราควรต้องรู้มีเรื่องไหนอีกครับป๋า
กู้ยืมครับ
กู้ยืมเงิน
ครับ
ประเด็นหลักเลยนะป๋านะทุกวันนี้นะฮะ การกู้ยืมโดยปกตินะฮะกฎหมายมีการกำหนดไว้นะเมื่อมีการมายืมเงินกันคุณจะต้องจ่ายหนี้คืนหรือคนที่ให้ยืมจะต้องฟ้องร้องลูกหนี้ภายในกี่ปีครับป๋า
ครับ สิบปี
สิบปีนะฮะการกู้ยืมเงิน เจ้าของเงินต้องฟ้องภายในสิบปีนะฮะไม่งั้นลูกหนี้สบายฮะรอดตายเลย นอกจากนั้นในส่วนอายุความที่เราควรที่จะต้องรู้อีกนั่นก็คือว่าอายุความการ รับจ้าง รับจ้างคือสร้างบ้านนะฮะติดตั้งมุ้งลวดนะฮะทำโอ่งปั้นอ่างสร้างสระว่ายน้ำหรือแม้กระทั่งทำสีรถจ้างเขาเรียกว่าจ้างทำของ นะภาษากฎหมายเขาเรียกว่าจ้างทำของบ้านเราคือพวกรับจ้างจ้างมุงหลังคาจ้างสร้างบ้านจ้างติดตั้งเหล่านี้อายุความในเรื่องนี้เขากำหนดไว้ยังไงครับป๋า
จ้างทำของ
ครับ
หนึ่งปี
จ้างทำของนะครับมีอายุความในการฟ้องร้องคือสองปีโทษนะฮะ
ไหนไหน
สองปีครับจ้างทำทำของนะฮะ ก็คือตามมาตรา หนึ่งเก้าสามทับสามสี่ วงเล็บหนึ่งนะฮะจะกำหนด
สองปี
ใช่ครับจะมีอายุความสองปีนะฮะเหมือนกับการซื้อขายสินค้า
จะซื้อขายสินค้า
ใช่กำหนดไว้ในมาตราเดียวกัน หนึ่งเก้าสามทับสามสี่ วงเล็บหนึ่งนะฮะ
วงเล็บหนึ่งสองปี
ฟ้องเรียกค่าการงานที่ได้ทำให้นะฮะจะมีอายุความสองปีเหมือนกัน จากนั้นต่อไปพวกช่างรับจ้างก่อสร้างนะฮะพวกสร้างสระว่ายน้ำสร้างห้องสร้างมุ้งลวดบานเกล็ดติดตั้งแอร์เหล่านี้ นะฮะตรงนี้ต้องฟ้องภายในสองปีไม่ฉะนั้นขาดอายุความนะฮะ นอกจากนี้ในเรื่องละเมิดที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันเราเยอะรถชนกันนะฮะชนคนตายรถคนตกเก้าอี้หรือตกรถตกลาตกเรือตกน้ำ นะฮะแล้วมีการกระทำของบุคคลซึ่งเกิดอันตรายบาดเจ็บตีลันฟันแทงกันภาษากฎหมายเขาเรียกละเมิด นะฮะกรณีเกิดทำร้ายคนเขาก็ฟ้องเรียกละเมิดกรณีขับรถชนคนก็เรียกละเมิดขับรถชนกันก็เรียกละเมิดตรงนี้อายุความเขากำหนดไว้กี่ปีครับป๋า
หนึ่งปีครับ
หนึ่งปีนะฮะ
ตามมาตราสี่สี่แปด
สี่สี่แปดนะฮะตรงนี้คำว่าละเมิดคือรถชนทำร้ายร่างกายนะฮะหรือได้รับอันตรายต่างๆต้องฟ้องภายในหนึ่งปีนะครับ นอกจากนั้นนะครับในการ เช่าซื้อรถชาวบ้านควรที่จะต้องรู้นะฮะว่าในการซื้อรถเช่าซื้อรถโดยปกติถ้าเอารถไปคืนแล้วเขาฟ้องเรียกส่วนต่างมาตรงนี้ให้รู้ไว้เลยว่ากฎหมายกำหนดอายุความเรื่องนี้ไว้กี่ปีครับป๋า
ตัวแทน
เช่าซื้อครับ
สิบปี
สิบปี เช่าซื้อรถมาส่งไม่ไหวไม่มีเงินค่างวดเอารถไปคืนปั๊บเขายึดปุ๊บแสดงว่าคุณผิดสัญญาไม่ส่งให้ครบทุกงวดเขาเรียกว่าผิดสัญญาเช่าซื้อเขานำรถออกขายขายแล้วขาดราคาเท่าไหร่เขาสามารถฟ้องเรียกค่าส่วนต่างนั่นคือภายในสิบปีนะฮะแต่ถ้ามีการเอาออกขายแล้วเกินวันที่ออกขายไปสิบปีแล้วถึงมาฟ้องคดีขาดอายุความไม่สามารถฟ้องร้องได้ อีกคดีแพ่งส่วนหนึ่งนะฮะที่ชาวบ้านควรจะรู้เรื่องอายุความนั่นเขาเรียกว่าลาภไม่ควรได้ ลาภไม่ควรได้นะฮะมันเป็นยังไงครับป๋าลาภไม่ควรได้
เราไม่ควรได้
กรณีก็
เราได้เงินมาแบบลอยๆอ่ะ
ทรัพย์ ใช่ ใช่นะฮะจ่ายเงินผิด นะฮะ
ใช่ อยู่เฉยๆมีเงินไหลเข้าบัญชี
ใช่นั่นเขาเรียกว่าฟ้องติดตามทรัพย์คืนนะฮะเขาเรียกว่าลาภไม่ควรได้ เหมือนป๋าเลิศนะฮะเอาเงินไปเก็บแต่ไปโอนเข้าบัญชีเด็กนะฮะป้าน้อยเจอเขาก็ฟ้องเรียกคืนลาภไม่ควรได้โอนเข้าบัญชีผิดนะฮะตรงนี้เขากำหนดอายุความไว้เท่าไหร่ครับป๋า
<laughs> ฮะ
ลาภไม่ควรได้
หกรับควรได้หนึ่งปี
ครับตามมาตรา
สี่หนึ่งเก้า
สี่หนึ่งเก้า นะฮะการฟ้องเรียกเงินฐานลาภไม่ควรได้การจ่ายหนี้ผิดชำระหนี้ผิดหรือมอบเงินผิดหรืออะไรก็ช่างที่มอบให้แก่บุคคลไปโดยไม่มีเหตุที่บุคคลนั้นจะอ้างตามกฎหมายโดยชอบว่าได้เงินมาด้วยจากการ ให้ตามกฎหมายนะฮะตรงนี้เขาไม่ได้ให้แต่เขาให้ผิดจ่ายผิดชำระผิดชำระเกินจ่ายเงินค่าซื้อสินค้าจ่ายเกินการฟ้องเรียกคืนคือหนึ่งปีนะฮะ นอกจากนี้อายุความอีกส่วนหนึ่งที่เจอกันเยอะนั่นก็คือบัตรเครดิต กรณีบัตรเครดิตนะฮะจะแยกเป็นสองประเภทนั่นคือบัตรซื้อสินค้าแล้วก็เป็นบัตรกดเงินสด ถ้ากรณีบัตรซื้อสินค้านะฮะเขาจะกำหนดอายุความไว้ก็คือต้องชำระหนี้ภายในสองปีนะฮะตามมาตรา หนึ่งเก้าสามทับสี่ ของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นั่นคือบริษัทห้างร้านฟ้องเรียกเงินค่าสินค้าที่ได้ส่งมอบ นั่นคือภายในอายุความสองปีถ้าคุณซื้อสินค้าเลยไปสองปีแล้วบริษัทไม่ฟ้องมานะฮะถือว่าขาดอายุความ แต่กรณีบัตรเงินสดนะจะแยกเป็นการกู้ยืมเงิน ซึ่งกำหนดไว้แตกต่างนะฮะการกู้ยืมเงินจะกำหนดไว้ในเรื่องการยืมนั่นคือ อ่าคุณมีการกรอกเอกสารมาขอยืมเงินจากทางบริษัทแล้วบริษัทก็อนุมัติเงินสดให้คุณตามที่กฎนั่นคือเป็นสัญญากู้ยืมเงินซึ่งอยู่ในเรื่องกู้ยืมที่ผมอธิบายเมื่อกี้จะอยู่ในอายุความสิบปี นะฮะฉะนั้นบัตรเครดิตจะมีสองอายุความว่าเป็นบัตรเงินสดหรือบัตรรูดซื้อสินค้า นะตรงนี้ผมก็ให้ความรู้แล้วนะในส่วนของอายุความที่จะฟ้องร้องทั้งที่จะฟ้องเขาก็ดีถูกฟ้องก็ดีเป็นอายุความทางแพ่งที่สำคัญที่ชาวบ้านเราควรที่จะต้องรู้หากไม่รู้ถือว่าเรา เสียโอกาสมากๆนะฮะเสียโอกาสที่มารับชมรายการของทนายอานนท์แล้วไม่มีความรู้เรื่องอายุความซะเลยนะฮะก็ฝากเคล็ดความรู้ตรงนี้ไว้นะฮะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันแต่มีเคล็ดสาระความรู้ดีๆผมกับพี่เลิศจะมาให้ความรู้กันแน่นอนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ